สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของธรรมชาติหน้าแล้งนะครับ ในป่าที่เรียกว่าป่าเต็งรังหรือป่าหน้าร้อนป่าอีสานเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของต้นไม้นะครับ นอกจากนะครับเขาจะมีระบบพึ่งพาอาศัยซึ่งเป็นต้นไม้หลักแล้วนะครับเพื่อนๆเขาก็ยังจะมีนะครับสมุนไพรหรือพืชเล็กๆนะครับ ป่าก็มีด้วยกัน 5 ระดับนะเพื่อนๆเนาะป่าสูง ป่าต้นกลางนะครับ ป่าระดับพุ่มดิน ป่าผิวดินแล้วก็ป่าแล้วก็ระดับใต้ดินนะครับ5ระดับของเขาเนาะนะครับ ทีนี้พอเป็นป่าเสร็จปั๊บใช่ไหมครับก็มีสมุนไพรเนาะนอกจากสมุนไพรปั๊บมีระบบนิเวศพึ่งพาอาศัยนะครับ เยอะแยะมากมายทั้งที่เราสามารถให้คุณค่าแล้วก็ให้ ความสุขสวยงามกับจิตใจเราได้นะครับ อย่างเช่นนี้นะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูกล้วยไม้นี่นะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้ดูสิฮะเอาเถาวัลย์พันไว้ ไม่หลุดเลยครับ กล้วยไม้ชนิดนี้คือกล้วยไม้ป่านะครับเนาะ ก็เกิดจากเรา ไปเห็นนะครับพี่น้องเราเนี่ยแหละ ตัดต้นไม้ใหญ่ๆเสร็จปั๊บก็จะมีกล้วยไม้พวกนี้เขาไม่สนใจครับเขาก็ทิ้งเลยเนาะไอเราเนี่ยนะครับก็ อยากเก็บไว้นะครับ รักษาสายพันธุ์แล้วก็เราเห็นความสวยงามของเขา ถ้าเราทำในมุมต่ำๆนะเราก็จับมัดนะครับ อันนี้เนี่ยที่มัดนี่มัดมาใหม่นะครับ จากต้นตรงนั้นนะเขาหลุดลงมานะฮะตรงต้นไผ่ต้นอะไรตรงต้นมะพร้าวหลุดมาเราก็จับมามัดใส่ต้นนี้ใหม่นะครับ ทีนี้นะครับ นี่คือ กลางเดือนนะครับ เมษาวันสงกรานต์นะครับเพื่อนๆนี่ครับ หนวดฤาษีนะครับหนึ่งในกล้วยไม้ป่านะเพื่อนนะ ออกดอกสวยงาม และที่สำคัญหอมด้วยครับ ดอกสีม่วงสวยงามนี่ เป็นการปลูกกล้วยไม้นะครับ ที่มีการดูแล อย่าง ง่ายมาก จับมัดนะครับ ให้น้ำพอเขาติดต้นได้เขาเกาะกับต้นแบบนี้ได้เนี่ย เพื่อนๆก็แทบไม่ต้องให้น้ำเขาแล้วแหละครับ ข้อดีของกล้วยไม้ป่าก็อย่างนี้แหละครับเนาะ แรกๆก็อาจเดินมาพ่นฟอกกิ้งให้น้ำเขาหน่อยนะครับ ไม่มีการใส่ยาเร่งราก ไม่มีการใส่ยาเร่งดอกนะครับ ธรรมชาติหมดเลยครับ โอ้แต่ว่าอันนี้มายังไงนี่เนาะ ดูสิครับ มะม่วงมาแปะตรงนี้ <laughs> เขาก็เกาะเป็นอาหารเสียเลยครับ นี่ฮะดูรากครับ ระบบรากก็สวยงามนะครับ ให้ดอกก็สวยงามนี่ครับ เป็นหนวดเป็นเคราแบบนี้นะครับ เลยได้ชื่อว่าหนวดฤาษีนะครับ เพื่อนๆแล้วดูสิครับ ให้ดอกอย่างนี้สวยงาม มาดูต้นอื่นกันครับ แต่ต้นอื่นก็ไม่งามเท่าต้นนี้นะครับนี่ฮะ นี่หนวดฤาษี นี่อีกแล้วอ่ะใครเอามาใส่ไว้อ๋อ นี่ก็หนวดฤาษีอีกต้นหนึ่งนะครับ สวยงามครับนู้นอีกต้นหนึ่งมาดูกัน นี่แหละครับเพื่อนๆเขาก็ล้มแบบนี้นะฮะนี่รอยที่เรามัดไว้ครับ พอเขาล้มปั๊บเราก็เปลี่ยนที่เกาะให้เขานะครับ นี่ครับ หนวดฤาษีต้นหนึ่ง หอมครับหอม เพื่อนๆเคยเดินเข้าป่าแล้วเจอฤดูกล้วยไม้ออกดอกไหมครับ มันจะหอมฟุ้งทั้งป่าเลยนะครับเพื่อนๆมาดูทางนี้ครับ นี่ก็อีกพันหนึ่งนะครับ อันนี้ออกดอกไปแล้วนี่เป็นฝักแล้ว ทยอยออกนะครับ นี่ครับ นี่เพื่อนๆมาดูอันนี้ ละคอกิ้งเนี่ยฮะ เริ่มจะให้ดอกแล้วครับ นี่ส่งช่อแล้ว เดี๋ยวคงเป็นดอกนะครับ มาดูหนวดฤาษีต่อครับ นี่ครับเพื่อนๆหนวดฤาษี สวยงามตามท้องเรื่องครับ วันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงเนาะพาเพื่อนๆมาดู กล้วยไม้ป่าที่เรามาเกาะไว้ในสวนของบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ สวยงามนะเพื่อนๆเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับกล้วยไม้ป่านะครับ ระบบนิเวศอีกหนึ่งอย่างที่บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ อยากให้เพื่อนๆหามาติดสวนเอาไว้สวยงามนะครับ ดูแลง่ายด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเพิ่มคุณค่าและมูลค่าทางจิตใจของคนปลูกป่าไปด้วยนะครับเนาะ เพลิดเพลินครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ